ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับผม วันนี้ที่หน้าเว็บไซต์ Official ของ Minecraft เนี่ยมันไม่ได้มีข่าวอะไรใหม่พิเศษหรอกนะครับ แต่ว่าณข่าวเก่าของเจ้าตัว Java ครับ พอเปิดเข้ามาปุ๊บ มันจะมีอัปเดตขึ้นมาตรงนี้ครับ เพิ่มบอกว่ามี Experimental Snapshot ตัว 2 ออกมาแล้วนะ ให้ไปโหลดลิงก์อยู่ตรงนี้ วิธีการดาวน์โหลดผมอยากจะอัดให้ทุกคนดูมากเลย หลายๆคนถามมาว่าพี่ลงยังไงลงยังไง คือผมไม่สามารถอัดจอได้ ผมอัดได้แต่ไอ้ Google Chrome เนี่ย ผมไม่สามารถอัดจอวิธีการโยนโฟลเดอร์โยนไฟล์อะไรอย่างเงี้ยผมทำไม่ได้เลยจริงๆ เอาเป็นว่าวิธีก็เหมือนเดิมนะครับ โหลดไฟล์มาแล้วไปเอาไปลงไว้ใน .minecraft folder version นะครับ แล้วค่อยไปเปิดในLauncher เลือกตัวเวอร์ชัน 1.18 Experimental Snapshot 2 นะครับผมกลับมาที่เว็บไซต์เนาะ มันก็จะมีการบอกว่าจากไอตัว Snapshot 1 เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับ ก็มีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ตัว Experimental เนี่ยมันไม่ใช่ Snapshot หลักเนาะ อะไรหลาย ๆ อย่างที่เพิ่มเข้ามาในนี้อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในตัวเกมหลัก หรือไม่ถูกเพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเหมือนการทดลองของทีม Developer ว่าคนจะชอบไม่ชอบแล้วเดี๋ยวค่อยหยิบเอามาใส่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทางทีมพัฒนาเกมเนี่ยก็บอกว่าตัว Experimental Snapshot หมายเลข2เนี่ยน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วเนาะที่จะเป็น Experimental เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาไป vacation นะครับเขาไปเที่ยวนะฮะวันหยุดเวลาพักผ่อนของพวกเขาเนาะทีมพัฒนาเขาไม่ได้ทำงานอยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็รอจะเป็น Snapshot ที่ใส่ใน Launcher เลยไม่ต้องมาดาวน์โหลดทำมือเองอย่างนี้ ก็น่าจะภายในเดือนหน้านะครับ น่าจะได้เห็น Snapshot จริงๆ ออกมาให้ได้เห็นกันเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างในอัปเดตครั้งนี้นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ผมสร้าง World ใน Experimental ตัว 2 มาแล้วนะครับ ผมยังจำร่องน้ำตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็ป่าเบิร์ชทางขวา แล้วก็ทางซ้ายเนี่ย มันจะเป็น เหมือนจะเป็นหิมะนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดรูปของ biome คู่กันนะครับ ระหว่างไอตัว Experimental 1 Experimental 2 รู้สึกว่ารูปร่างของตัวภูมิประเทศเนี่ยมันเหมือนเดิม แต่ว่า biome มันเปลี่ยนไปนิดหน่อยดู smooth ขึ้นนะครับผมดูแบบไม่เอาหิมะมาอยู่ตรงกลางทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เรามาดูกันที่อย่างแรกเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมย้อนกลับมาใน Experimental 1 นิดนึงนะ เพราะมันต้องเทียบกันกับตัว 2 นะครับ เมฆนะครับใน Experimental 1 นั้นเมฆจะอยู่ที่ Y 128 นะครับผม อันนี้เป็นระดับความสูงของเมฆที่มีมาตั้งแต่นมนานกาเลแล้วนะฮะ ทีนี้ผมเข้ามาใน Experimental 2 นะครับผม ตัวนี้คือ Lofty Peak นะฮะ และตัวนู้นคือเมฆครับ สูงขึ้นไปเยอะมากนะครับผมก็เมฆตอนนี้ถูกขยับขึ้นไปถึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย180 190 ได้นะครับผมเมฆขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยนะครับผมแต่ว่าตัวไบโอมภูเขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย170นะครับจริงๆนะเนี่ยเขาได้มีการบอกว่าเขาเพิ่มความสูงของไบโอมภูเขานะครับผมให้สูงถึง220ถึง290อะไรพวกนั้นเลยเนาะแต่เขาบอกว่ามันเป็นภูเขาที่อาจจะหายากนิดหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆคือเพิ่มความสูงของเมฆแล้วนะฮะณเวลานี้อันนี้คือใน Experimental Snapshot 1 นะครับผมนี่คือพีระมิดครับและพีระมิดมันไม่ได้อยู่กลางทะเลทรายครับมันอยู่กลาง biome river นะครับและถ้ามายืนบนพีระมิดมันก็จะเป็น biome plain ซึ่งผมก็งงมากนะฮะและก็ไม่ใช่พีระมิดอย่างเดียวครับที่มันจมน้ำอยู่ครับ ตัว portal ของ Nether ก็มาโผล่ใต้น้ำแบบงงๆโดดๆนะครับ สุ ลอยอยู่ด้วยนะฮะแปลกมากนะครับอันนี้ไม่ใช่แค่ผมเจออยู่คนเดียวนะครับหลายคนเจอนะส่งรูปเต็มมาเลยนะครับผมก็ แปลกดีนะครับผมแต่จริงๆมันไม่ใช่ <laughs> สิ่งที่ควรจะเกิดนะ จะว่าไปข้างๆพีระมิดเนี่ยผมก็เจอเนี่ยครับเนี่ยไอ้น้ำด่างๆตรงนี้นี่คือ biome swamp <laughs> biome swamp ท่ามกลาง biome ocean แปลกประหลาดมากนะฮะมาแบบด่างๆมาเป็นจุดๆนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบใครทำน้ำมันรั่วไหลแถวเนี้ยทีนี้มาในตัว Experimental 2 นะครับผม ตัวพีระมิดมาอยู่ใน desert อย่างที่มันควรจะอยู่แล้วนะครับผมและทีนี้ผมก็ลองตามหา swamp ดูบ้างดีกว่านะครับ swamp ก็เจอนะฮะแล้วผมลอง teleport ไปดูนะครับ ก็ปรากฏว่า swamp นั้น ก็เป็นต้นไม้มีหนองน้ำมีอะไรอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วนะครับผมมันดูดีขึ้นนะฮะหลังจากที่มันกลายเป็น biome กลางทะเลนะฮะโง่ๆอันหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าดี ทีนี้มาพูดถึงภูเขาใหม่กันบ้างนะครับก่อนหน้านี้ผมพูดไปแล้วใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะเจอภูเขาที่สูงถึง220ถึง290ไปแล้วนะครับผมก็มีเพิ่มเติมอีกนะครับในเวอร์ชันไอตัว Experimental 1 เนี่ยเขาลืมทำให้พวก Zombie Creeper นะครับที่เป็น Hostile Mob มันเกิดได้บนภูเขานี้นะครับก็ลืมนะปัจจุบันนี้ก็เอามาใส่แล้วนะครับผมแล้วก็อะไรลืมอะไรอีกลืม Emerald นะครับลืมให้มี Emerald นะครับลืมให้มีเจ้าบล็อกของ Silverfish นะครับก็เอามาใส่เพิ่มเติมด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนของ Meadow เนี่ยจะเป็น biome ที่มีการเพิ่มเยอะที่สุดนะครับผมตัว Meadow เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันมีดอกไม้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมมันเป็นภูเขาดอกไม้นั่นแหละ มันจะมีตัวลาเกิดอย่างเดียวครับสมัยก่อนใน Experimental 1 นะครับปัจจุบันนี้มันมีแกะแล้วก็กระต่ายเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ลดจำนวนการเกิดของลานะฮะ นี่กระต่ายอยู่เมื่อกี้ผมเห็นแบบนี่ตรงนี้ไง อันนี้นะครับผม มีกระต่ายแล้วก็แกะนะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอในต้น birch แล้วก็ต้นโอ๊กนะครับผม โดยมันจะเกิดเดี่ยวๆเลย แล้วก็มีโอกาสที่จะมีรังผึ้งติดมาด้วยนะครับผม แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยใน Experimental 1 นะครับ ตัวเมดอนเนี่ยเห็นว่ามันจะมีดอกไม้เต็มหมดเลยเนาะ มันจะมีอยู่ดอกหนึ่งครับที่เกิดใน Experimental 1 แต่ไม่เกิดใน Experimental 2 นะฮะ นั่นก็คือตัว Blue Orchid ครับ ทางทีมพัฒนาคิดว่าไอตัว Blue Orchid เนี่ยมันควรจะเป็นดอกไม้ที่เจอเฉพาะ Swamp Biome เท่านั้นครับ มันก็เลยถูกเอาออกไปจากภูเขาเมดอไปนะครับ ตรงนี้มันเหมือนจะผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมทางทีมพัฒนาบอกว่า Experimental 2 เนี่ย มันจะทำให้พวก biome ที่อยู่ในถ้ำนะครับ พวกLush Cave หรือว่าตัว Deep Stone Cave นะครับ biome พวกนั้นจะเกิดบนพื้นผิวน้อยลงนะครับ แต่ปรากฏมันก็ยังเจออยู่บ้างนะ อันนี้ clay เนี่ยของ Lush Cave แน่นอนนะครับ Moss ด้วยนะฮะ ข้างล่างก็มีเนี่ยมี clay ครับ มีเจ้าตัวอะไรเนี่ย Glowberry นะครับ มีเจ้าตัว Deep Leaf นะครับโผล่ขึ้นมานะ ถ้าเกิดลงไปด้านล่างก็จะเห็นว่ามันมี biome ของตัว Lush Cave เกิดนะครับผมมันลามขึ้นไปด้านบนเฉยเลยนะครับ ก็ bug แหละอะไรประมาณนั้น นะครับผม ส่วนของถ้ำเนี่ยเขาบอกว่าพวกชีส ถ้ำชีสที่มันจะมีขนาดใหญ่ๆครับ ก็โดนลดขนาดลงนะเขาบอกว่าปรับจูนให้ลดขนาดของถ้ำลงนะครับทำให้หาแร่ ง่ายขึ้นนะฮะเจอแร่เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ถ้ำเนี่ยมันจะไปมีปากถ้ำใหญ่ๆ บนผิวพื้นผิวเนี่ยน้อยลงนะครับ หรือขนาดเล็กลงอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมเห็นตัว spawner นะครับ เรื่องการ spawn ของ monster เนี่ยก่อนหน้านี้ใน Experimental 1 เนี่ย ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่า จะต้องเป็นพื้นที่มืดสนิทเลยเท่านั้นนะครับ Lighting เป็น0เนี่ยม็อบมันถึงจะเกิดได้นะฮะแต่ปัจจุบัน ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ ที่เพิ่มมาก็คือตัว spawner เนี่ยครับ ตอนนี้มันสามารถเกิดได้ถึง แสงสว่าง 11 แล้วนะครับผมคือ Lighting level 11 นะครับ แปลว่าถ้าเราปัก torch ไป 1 อัน torch เนี่ยปกติถ้าเกิดว่าเราจะจัดการกับไอ้อันนี้นะ ก็คือเราปัก torch 1อันจบนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ละ ถ้าปัก torch 1อันเนี่ย มันน่าจะยังเกิดได้ในระยะของมันอยู่ เกิดได้แล้วเห็นป่ะเนี่ย มันอันนี้ขนาดว่าปัก torch ด้านบนเลยนะ อันนี้ก็คือไม่สามารถยับยั้งการเกิดของมอนจากไอตัว spawner ได้นะครับ ก็ทำให้คนจัดการกับ spawner ได้ยากขึ้นนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ได้เพิ่มไอตัว tag เพื่อแก้ไขว่าไอตัว spawn เนี่ยมันจะเกิดได้ที่แสง ระดับเท่าไหร่นะฮะก็สำหรับคนที่ทำ map นะครับก็สามารถไปแก้ไขตรงนั้นได้นะครับทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายๆคนน่าจะเรียกร้องจากตัวเวอร์ชั่นก่อน Experimental 1 นะครับผมนั่นก็คือพื้นที่เรียบโล่งๆเนี่ยตัว Experimental 2 นะครับเขาได้แก้ให้มีพื้นที่เรียบๆเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะฮะก็เดิมทีนี่แทบจะหาพื้นที่เรียบๆไม่ได้เลยนะครับเป็นภูเขาตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ตอนต้นคลิปก่อนในนี้ที่ผมโชว์ให้ดูใน Experimental 1 ที่มันมี Swamp Biome เล็กๆอยู่กลางทะเลครับอันนั้นเนี่ยมักจะเกิดขึ้นบ่อยไม่ใช่แค่ตัว Swamp นะครับผมมีหลาย biome เลยที่มันโผล่แบบจุดเดียว <laughs> กระจุกเดียวอยู่กลาง biome อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนั้นเขาจะเรียกว่าเหมือนเป็น microbiome tiny biome อะไรพวกนี้ครับตอนนี้เขาได้ขยายให้มันใหญ่ขึ้นมันกว้างขึ้นแล้วนะฮะเราจะไม่เจอพวก biome เล็กๆกระจุกกระจุกอย่างนั้นไม่มีอีกแล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้นะฮะที่หากันไม่เจอนั่นก็คือตัว Ice Spike Biome นั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยเอามาใส่แล้วนะครับใน Experimental 1เนี่ยมันไม่มีเลยนะผมค้นยังไงก็ไม่มีนะครับพอมาเป็น Experimental 2 เนี่ยโอเคเนี่ยกลับมาแล้วนะครับสำหรับ Ice Spike นะครับผมอันนี้ อีกอันนึงที่เขาบอกว่ามีปัญหานะฮะนั่นก็คือตัวชายหาดนั่นเองนะครับเหมือนกับว่า Snapshot ก่อนหน้านี้ไอ มันไม่ค่อยมีชายหาดนะครับผมอันนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยใหญ่มาก นะครับ ก็ เขาบอกว่าเขาพยายามทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วนะแต่มันก็ยังได้อยู่แค่นี้ นะครับก็น่าจะลองดูหลายๆอันนะคิดว่าน่าจะมีอันที่ใหญ่กว่านี้ครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับก่อนหน้านี้มันจะมี biome ที่ชื่อว่า Mountain นะครับปัจจุบันเนี่ย biome Mountain เนี่ยถูกเอาออกไปแล้วนะครับโดยมันเปลี่ยนชื่อกลับเป็น Extreme Hill นะฮะซึ่งปัจจุบันที่สามารถหาเจอแล้วนะครับแล้วก็ อีกอันนึงก็คือ Mountain Gravel นะครับ Mountain Gravelly นะฮะ มันเป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมซึ่งปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็น Gravelly Hill นะครับผมก็เป็น เนี่ยเห็นป่ะมันมี Modify Gravelly Mountain นะครับปัจจุบันนี้มันควรจะต้องถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Gravelly Hill นะครับซึ่งเป็นเหมือนเป็นหุบเขาที่มี gravel เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยจริงๆก็อยู่ข้างติดๆกันเนี่ยครับก็เป็นหุบเขาที่มีแต่ stone นะสำหรับ Extreme Hill นะครับ Mountain Gravelly ก็เป็นไอตัว gravel เยอะๆนั่นเองนะครับผมคิดเห็นยังไงกันบ้างกับตัว Snapshot นี้นะครับก็คอมเมนต์ลงด้านล่างคลิปเลยนะครับผมทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน Snapshot เนี้ยอาจจะไม่ได้ใส่เข้ามาในตัวเกมเต็มๆนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคาดหวังมากนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีแก้ไขมาแน่นอนตัว Snapshot น่าจะมาอีกทีนึง เดือนหน้าสิงหากันยาอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูนะครับทีมโมแจงเขาไปพักร้อนกันอยู่นะณเวลานี้ก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยกดติดตามถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดติดตามนะเดี๋ยวจะได้มีอัปเดตมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากขายของอีกนิดนึงเผอิญว่าจูคันจูเนียได้สปอนเซอร์เซิร์ฟมาเขาเอาเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาให้ลองใช้ดูนะครับผมก็เป็นภูมินเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ใครอยากเปิดเซิร์ฟอะไรก็ไปเช่าได้ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมเอาล่ะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ